สวัสดีครับ <laughs> สำหรับเย็นนี้ ไม่มีคลิปอะไรหรอกครับอ่าพรุ่งนี้ถึงจะ อืมพรุ่งนี้ถึงจะ อ่าเป็นคลิป การ อ่าแต่ง ลำสินชัยเกี้ยวพาราสี <laughs> วันนี้ก็ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ บ่ายๆแล้วก็ ไม่มีอะไร ก็บ่ายนี้ก็ มีเลี้ยงสังสรรค์อยู่ในครอบครัวเนี่ย ไม่ได้ออกไปไหนดอก คือ โควิดเนี่ยก็ กินอะไรก็อยู่ที่บ้านครับร้องเพลงก็อยู่ที่บ้าน บางทีโควิดเนี่ยมันก็มีส่วนดีนะมันทำให้ครอบครัวเนี่ย ได้อยู่ร่วมกัน สันนิเพิ่นมาว่า <laughs> แต่ว่ากับจะอยู่ในมือผู้หนึ่งอยู่ข้างบนโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มันมันมันเป็นแต่ละบ่แม่น อ่าบ่แม่นแต่ประเทศไทยเด้ เบิ่งหมู่พวกเพิ่นอยู่ทั้งยุโรปเห็นเพิ่นนั่งกับลูกลูกก็ก้มหน้าก้มตาแม่ก้มหน้าก้มตาเล่นเฟซไลฟ์เฟซสตรีมสตรีม YouTube พุ่นนะ <laughs> มื้อนี้ครับ ขวดใหญ่ครับเนี่ยเพราะว่าขวดน้อยเขาบ่มีขาย กับแกล้มก็เป็นมาม่าเส้นใหญ่แล้วก็ผสมไข่เค็ม แล้วก็สิมีส้มนะครับกำลังเสียเพิ่นซื้อส้มมาสนับสนุน สำหรับเย็นนี้ ก็บ่ได้ร้องเพลงนะครับม่วนเมาซะก่อนคลิปนี้มีส่ำนี้แหละครับผม <laughs>